ไหมคุณล่ะคะสะกดสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณว่าอะไรนี่ก็คือคำแพงเหมือนกันนอกจากเป็นนักที่จะส่งดอกไม้ให้กับคนอื่นแล้วคุณต้องมีเรื่องนี้ด้วยค่ะ เป็นนักสะกดพลังงานดีๆค่ะรอบตัวเราไม่ต้องรอปลุกของขลังจากที่อื่นค่ะสร้างของขลังเองเลยค่ะ เฮ้ยน้ำที่เราดื่มเป็นน้ำที่ทำให้เราดึงดูดความมั่งคั่ง โทรศัพท์ที่เราใช้คือเครื่องมือทำมาหากินที่สร้างยอดธุรกิจฉันเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านล้าน เห็นไหม ผมของฉันทุกเส้นบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของฉัน สายตาของฉันดึงดูดผู้คนกัลยาณมิตรด้านดีมาให้กับฉันตลอดเวลามือของฉันเป็นมือสุดแสนวิเศษเสกสร้างเนรมิตโดนบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างอย่างง่ายๆสบายๆเท้าของฉันเหรอเท้าฉันเดินไปพื้นที่ใดเกิดความเจริญรุ่งเรืองตลอดเวลา คู่ครองคนรักของฉันเหรอเป็นคู่ครองที่โคตรดีดุจเจ้าชายเลยดูแลฉันดุจเจ้าหญิงเลย เห็นไหมฉันมีแต่ลูกศิษย์ที่โคตรของโคตรของโคตรน่ารักเลย ดูแลฉันอย่างดี ฉันมีจักรวาลที่รักที่สนับสนุนส่งเสริมฉันไม่ว่าฉันจะทำอะไรแค่คิดแม่งก็ได้แล้วเร็วกว่าที่ขอและมากกว่าที่คิด สะกดมันไปทุกอย่างเลยลูกโต๊ะเครื่องแป้งของฉันยิ่งฉันส่อง ฉันแต่งหน้าและฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ออร่าซูเปอร์สตาร์ระดับโลกของฉันมันก็ยิ่งออกมากขึ้นตลอดเวลาเห็นไหม เสื้อผ้าที่ฉันใส่ทำให้ฉันดูดี และมีความสุขในทุกครั้งที่ออกใครที่ได้เห็นฉันเขาก็มีความสุขขึ้นในทันที ขอบคุณรอยยิ้มของฉันที่สร้างความสุขไปทั้งโลก เห็นยังดังนั้นอะไรเกิดขึ้นกับเราเราสามารถที่จะสะกดมันได้ทุกเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเราแม่งคือคนดึงดูดมา แต่ร้อยละร้อยเราเสือกไม่รู้ค่ะเราเสือกโทษโชคชะตาฟ้าดิน ครูนะคะจะห่างไกลคนที่สุดเลยคือคน